แต่เครื่องบินขี่ดีกว่าวะวิ่งเชี่ยวาง Star Wars เชี่ยวาง Star Vader แม่งสวยว่ะ
โอ้ย
เชี่ย
เย้
เฮ้ยอย่าเราพูดเดียวกัน
ที่
เฮ้ยนี่ไง
อืมมึงใช้เกาะคนละรุ่นกับมันอ่ะเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
วู้ฮู้เจ๋งว่ะโอ้โหมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยนี่ มันยานอะไรนี่นี่หว่า อืม
กำลังสไตร์ลงไปแล้วเพื่อน
เจียวเจียวเจียว
โอ้ อันนี้มึงยิงลงมาเลยเนี่ย
เวงเวงเวง เวงกูยิงลงไปเองเพื่อน
กูสู้อยู่มันเหลือครึ่งนึงนะ
ลงจอดแล้วลงจอดแล้ว
อุ้ยโหแรงชัด
เฮ้ยเหี้ยจอดทีทำลายล้างหมดเลยเหี้ย
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ท่านเวเดอร์เอาเหี้ยกระจอก
มันตายแล้ว โอ้ยกูจะตายแล้วไอ้สัส
เวเดอร์ปัญญาอ่อน
หยุดหยุดหยุด เฮ้ยชินทำ Star Wars ชิน วู้ฮู้ เอา เข้าไงอ่ะเข้าไงเพื่อน
ไม่ได้ ต้องคุยกับมันก่อน
คุยกับมันเหรอสุดทอดพลังเหรอ
เออต้องทำแม่งแล้วก็สืบทอด
เฮ้ย มึงเลิกยิงดิเฮีย
เฮ้ยดาบสีแดงไอ้หมอ
ปืนอะไรวะกระสุนไม่
อุ้ย
ดาบสีแดง
จำกัดด้วย
ฟันมัน ให้กูเล่นด้วย
เอาคนเหรอ
อยากเล่นไม่ใช่บอท
ทำไมมันคานน่ะมันชุบได้เหรอ
ไม่ได้
หมดมันชุบได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยขอเล่นบ้างดิอยากเล่นนะอยากเล่นบ้างขอเล่นบ้างหน่อย
เดี๋ยวขอดูอ่ะอันนี้ที่ขวาไม่ใช่แล้ววะ
อย่า จะเป็นซิด
อ๋อ แล้วก็มาเหรอ
เฮ้ยแล้วเราไปหา
เราเล่นดูก่อน
ตีลุคสกายวอล์กเกอร์ได้ไหมวะ
น่าจะได้ กดคลิกขวาเพื่อบล็อก
ลองบอกดิกูยิง
อุ้ยไม่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวของเพื่อนไม่บอกว่ะ
นะ กด spacebar เพื่อ dodge มันทำอะไรไม่ได้มันใช้ skill อะไรไม่ได้ทำไมวะ กู
นั่นดิ
เอาไปเลยไปเลย
โอ้โห
อะไรวะ
นี่
อะไร
ของพยาบาลเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ เอ้ยลืมดูเลือดเลยว่ะเพื่อน
ถ้ากีเต็มมันคือ
แล้วนี่คือ
ไอ้ตรงนั้น
อันนี้
อะไรมันคือ
มันเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ร้อนเหรอถ้ากีเต็มอ่ะ
อันนี้คืออนาคินสมัยหนุ่มๆเหรอวะเฮีย เมื่อกี้แกก็ถือดาบซามูไรนะนี่คือแกตอนหนุ่มๆเพราะว่าตอนอนาคิน นี่ไม่ใช่การแสดงที่สอง
อันนั้นคือ
ใช้กูใช้ฟอร์สเลยที่อ่ะเอาละ ลองดูไหม แต่ยามันจะพังกันนะเพื่อน
เย็ด นี่คือที่นั่งเหรอ
บินไปเลย
พูดสไนไม่อย่างเท่สโคปอะสโคปสไนไม่โคตรเท่เลยว่ะ
พลังงานของยานอยู่ที่ 60% เราจะระเบิดได้ตกทุกเมื่อนะเพื่อน
รีโมทได้ปะไม่รีโมทได้ด้วย
เจ๋งเลยเราจะไปไหนดีวะเฮ้ยดาบ lightsaber ชิน
ไอ้มึงเล่นไม่ได้วะ
ไปบินหนีบินหนีกูจะเอา lightsaber เฮียมายุ่งเว้ย
เอาวะ พอมันเหรอ
เราโดนโจมตีเราโดนโจมตีทุกคน จิโร่เราสละเรือ
มันซ่อมได้ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันซ่อมตัวเองได้ปะ มึงต้องจอดปะ
เอา มันระเบิดแล้วทหาร
แล้วไงมันซ่อมแล้วมันซ่อมแล้ว
เฮ้ยมันไม่วันพัง
ไอ้เหี้ยทำไมมันไหลไม่หยุดเลยวะ
ไหน lightsaber มึงวะ
มัน ไอชินโดนเก็บไปแล้ว จะเข้าไป
ตรงไหนอ่ะ
มันโดนเก็บไปแล้วอย่าเข้าไป ก็ไปหาพ่อมันก็บอกว่าอย่าเข้าไป
โอ้ดิไม่เห็นมีคนเลยวะ
มึงเล่นอะไรกันวะจนกูเริ่มอยากรู้แล้วเนี่ย
มันคือ Fortnite Star Wars เพื่อน
นั่นไงคน หมอไม่ขึ้น เป็นเด็กเกาะเบาะเลย
จอดเลยเฮีย
ยานนี้ขี่ได้นี่
ใช่ใช่ รังพลัง
มีคนเล่น
นี่ไงกูเอา
พลัง
lightsaber ไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยเด็กสองยืนเต็มเลยโอ้โห
กูได้ปืนแล้ว อย่าเพิ่งดิ้งเราพูดเดียวกันไอ้เหี้ย
เรื่องของ โซโล่ป่ะเนี่ยเฮีย
มันยิงกูแล้ววะพูดกันได้แท้
ทำไมมันยิงมึงอ่ะ มันอะไรเอ่ยแต่มึงเหรอ
ไม่รู้ เอออะไรเอ่ยใส่กูวะ
มันอะไรเอ่ยเอาวะ เฮ้ยปืนโคตรปืนนี้โคตรดี
มึงอยู่ไหน เฮ้ย สวัสดีครับ
เฮีย
ข้างในข้างในข้างในซอกข้างในซอกนี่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 
ไม่ใช่คน โอเค
ข้างหน้าข้างหน้า
เอางี้เหรอ
ข้างหน้าไอ้เหี้ย โอเค
หน้า นี่
เล่นหนังอินเดียกันหน่อยไอ้เหี้ย เหี้ย
ข้างหน้ากูจะไปข้างหน้าไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอทวิ่งเข้ามา เหี้ยถ้าบอทเหี้ยนี่วิ่งเข้ามาตามไอ้หมอนี่ฮาเลยนะ
มีอีกคนนึงมาเก็บเหรียญแล้วมาเก็บเหรียญแล้ว
เฮ้ย มันยิงมัน ของความช่วยเหลือ ยิงมันยิงมัน
ตายควายตายตายตาย
เอาไอ้ปืน มันดียังไงวะ เฮ้ย
โอ้ตีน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 
ถึง วิ่งมาแล้ว
เฮ้ยมึงบอดปะเนี่ยบอดจริงปะเนี่ยโอ้โห
มันบอด ข้างหลัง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 
ไอ้เหี้ยบอด
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยที่ว่าชุบอยู่ไอ้นั่น ไอ้เหี้ยตายพวกตัวเองไอ้แบบ เดี๋ยวก็เล่นลิ้นดี เฮ้ยกัปตันพลาสมาเหรอ
เฮ้ย เพี้ยวเพี้ยว
เดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยโดนตัวเอง
เจ๋ง
เอ้า
เฮ้ยอะไรอะไอกระบอกเมื่อกี้คืออะไรอะสนใจเมื่อกี้
ปืนอะไรวะ
กระบอกนี้เหรอ
ไม่ใช่ดิไอที่เป็นทรงกระบอกอะระเบิดเหรอ
อ๋อเออใช่น่าจะใช่ระเบิดนะ
ยิงได้ลองปาแล้วกันดิ
โอ้ยกูมีอันนี้ด้วยว่ะเดี๋ยวนี้มัน drop
เราลองปาอยากรู้อ่ะ
โอ
โอ้ยระเบิดที่มัน้ปาใส่กูเมื่อกี้นี่วะ
เชี่ยเจ๋งว่ะ
เหี้ยมันเอากูเลยอ่ะ
เฮ้ยชิน ลุงเอาปืนพกนี่ไปอะ มันโบเฟกเลยนะมึงอะ
ไหน วู
ลืม้ไปแล้วว่าต้องสู้กับไอ้แมงสาบในห้องน้ำอีกเนี่ยหวายไอ้เหี้ย
น้ำมือปืนนี้ไป อะไรไม่รู้อ่ะ กูยังไม่ได้ลองเหมือนกัน
ปืนกลในหมวกก็ดีแล้วดีไม่ใช่ไอ้สัตว์กระบอกเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เออ
กูเป็นปืนพกที่กูชอบอ่ะ
นี่แต่มันเป็นปืนกลเหมือนกันนะกูว่า
กูชอบปืนพกกลอ่ะมันรัวกว่า
พวกกลคือเฮียแล้วกูบินเลยสัตว์
กูที่ไม่มึงดูตั้งหลายรอบมึงบอกว่ามึงกูแบบมีแล้วกูมีแล้วกูบอกมึงยังไม่มีมึงยิงเป็นสีแดงกูยิงเป็นสีเขียวมึงก็ไปดูไอ้สัตว์สองรอบแล้ว
โอ้ยมันมีน้ำ มันเอาน้ำส้มกลับมาเหรอวะ
Yes exactly กูบอกว่ามันเหมือนกันเฮียมันยิงปืนกลเหมือนกันเหมือนกันดิวะ
ไม่เหมือนมันกลกว่ากูลองเล่นสองกระบอกแล้ว
เฮ้ยสุดท้ายมันก็กลหรือเปล่าวะเพื่อนต่างกันยังไงวะ
กลไม่เท่ากัน
เฮ้ยมันกลสุดท้ายมันก็กลเหมือนกันแหละ
ไม่กล
ไม่กลเฮียอะไรสัตว์ มึงพูดอย่างไงว่าไม่กลวะสุดท้ายมันก็ปืนกลเหมือนกันแหละเออแล้วจานบินอยู่ไหนกูจะบินละ กูเป็นนักบินนะดิ
กูเก็บอันนี้มามันมีเหรียญปะเราไม่มีวงเหรียญปะวะหรือเรามี
นี่เหมือนเดิมหรอมั้ง
เอ้ยแต่ในแมปมันอะสตอมมันหายเอ้ยซามูไรมันหายไปแล้วอะเวเดอร์แต่มันไม่มีวงเหรียญขึ้นหรือว่านี้ไม่มีเหรียญ
เออหรือว่าเหรียญมันลองอ่านเลยมันทำอะไรได้ เพราะกูก็ไม่รู้เหรียญมันทำอะไรได้
โอ้อันนี้มันบอกว่า เวลาที่ปืนมันร้อนอ่ะมันจะทำให้หายร้อนเร็วขึ้น
เหรียญเหรอ
อ๋อ
อ้าวนี่ไงใช่ปะใช่ปืนนี้ปะเนี่ยสีเขียวเนี่ย
ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย แต่กูได้เป็นสีขาวนะ
ไหนวะ เออในปืนที่ปืนนี้แน่
แต่ที่กูได้มันเป็นสีขาวอ่ะ
ไม่ใช่วะเอ๊ะ ใช่ไหมวะมึงลองวางดิขอตีก่อน
เอา
เอาอีก
<laughs> เจอกันไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยไอ้หมอไปแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ เออน่าจะใช่
นี่ไงเนี่ย มันก็กลเหมือนกันวะ
ใช่ใช่ใช่ มันกลกว่า
แต่มันก็กลอะ
แต่มันกลกว่า
เอาไม่เอาอ่ะ
ก็เหมือนกลเหมือนกันอะไปละเฮียเป็น
ไอหมอเก็บไปแล้วนี่
ออกไปแล้ว กูไม่รู้มันคืออะไรเอ้ยอ๋อเหี้ยฟองฟันไฟเอ้ยเหี้ย lightsaber ชิ้น
ไง
ใน map ไงนั่นไงข้างล่างเราสีฟ้าด้วย
ว้าว เป็นเจได
ลงไปเป็นเจไดกันดีกว่าเพื่อน กูจอดให้ ไปเลย
วิว
ลงไปคุยกับลุคสกายวอล์กเกอร์เร็ว
ไหนอะ ไอ้เฮียลุกมันอยู่ไหนวะ
เอาคุยกับกู
อย่าบอดเอ้ยนี่อยู่บนเลสัตว์มานี่ มึงไปไหนอยู่นี่
เอออาปุโกเอโต
มาคุยกับเลดิไอสัตว์
อ่ะมานี่ดิไอ้เฮีย
ได้แล้วเราขึ้นยามาบอกมาทำให้กูดูซิมันมีอะไร
อันนี้มีอะไร อันนี้จะมีอะไรสี
คือมาได้
นี้
คือมาบนยานแล้วไปโดนที่อื่นกูไม่อยากอยู่ตรงนี้อันตราย จิน
เอา
กูได้ยินเสียงปืนแล้วนะ
เฮ้ย
กด E ไม่ได้มึงสูงเกิน
กูได้ยินเสียงปืนแล้วนะ
เสียงยาน
ว่าอะไรไอ้เหี้ย
นั่นไงรถมันจะระเบิดแล้วรถจะระเบิดแล้ว
เหี้ย รถเหี้ยยานกูจะระเบิดแล้วเหมือนกันไอ้เชน
ยันเราไม่ระเบิดมั้ง
ไม่ระเบิดเหี้ยเลย คิดว่ามึงยานมันเจ๋งไอ้สัตว์ ล้มล่วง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 
มาอีกลำเลยเหี้ย
เฮ้ยมัน
ยานล่วง
มีสองลำไอ้เชนมันมีสองลำ
อ้าวช็อต
มันมีกลุ่มหนึ่ง
ใครมา Unlimited Power ใส่กูวะ
แต่ว่า
นี่ไง Unlimited Power
ล้ม
เย็ด
Limited Power เฮียอะไร สืบทอดตำนานเมืองไม้สัตว์
ยานฟุกยานโอ้ยานไปแล้ว หนีไปแล้ววะ
อะไรมีอีกลำหนึ่ง
เอ้าเชี่ยติดฟุกไอ้เหี้ยเฉย
มันกระเด็นไปนู่นเลย
เช่น กูได้มาแล้ววะ เชี่ยแต่กูใช้เหี้ยอะไรไม่ได้นะ
โอ้ย อย่า เดี๋ยวไอ้เหี้ยดาบ Nintendo Switch
วิ่งไม่ได้ด้วย
สองสี
เหี้ยกูยิงมันตายอ่ะ ฟุกไปเล่นมาเพื่อน
กูไม่เห็นมันทำอะไรได้เลยอ่ะนอกจาก วิ่ง
เหมือนกันเหรอ
เฉยๆ
เหมือนกันเหรอเฮ้ยแต่วิ่งได้ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนเพราะกูใช้ฟอนต์ไม่ได้นะเนี่ยกูวิ่งได้ปกตินะ มันไม่ค่อยมันไม่เอ้ยเนี่ยมันมีแต่ของซิดเนี่ยมันโผล่มาแล้วเนี่ยแต่จะทันป่าวว่าถ้าเราไม่ขี่ยานไปมันจะไม่ทันนะ
ไป
ไป โคลัมเลย อยู่ในแผนที่ยืนนั่นไงความบันทียืนอยู่นะเพื่อน ลงไปเก็บเลยเพื่อนสีแดงใช้ฟอร์สได้ใช้ Lightning Force สีฟ้าไม่น่าได้ ไป go ถ้ามึงเก็บของคนอื่นมาจะใช้อะไรไม่ได้ไงมึงต้องไปเก็บเองอ่ะถึงจะใช้ได้
อ๋อ อ้าวกูเข้าไปเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยมีคนยิงชิ้น ยิง
ไหน
แล้วกูออกมาพร้อมกับดาบ
ไม่ใช่มึงสีแดง ขึ้นมาเร็วเพื่อน
อ้าว
<coughs> ขึ้นลำไหนเลือกเลยเราไปที่อื่นดีกว่าปะ
เฮ้ย อันนี้กูขึ้นอยู่กับไอโลหิต
อุ้ยเฮียตกใจไอ้สัตว์
<laughs> ใช่ ไป
กูเริ่มเป็นแล้วกูเริ่มเป็นแล้ว
<coughs> ไปที่เสาไหม
ไป
เฮ้ย การโดนชิงไปแล้วเหรอแต่มันไม่ใส่ ไม่มีบอร์ดเลยอะ
มันทิ้งการ์ดไว้แถวนี้หรือเปล่า
แต่มันต้องมีลูกกุญแจดิ
เอาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวต้องลงพื้นก่อนวะถึงจะเห็น
จะไปรถไหมมีรถชินไปรถไหม
เฮ้ยแป๊บนึงอะไรถึงทองอะไรทองทองอ่ะ
นี่ไง
นี่ไงเจอแล้ว
เออไอ้เหี้ยโดนไอ้นี้ทับ
เอารถไหม เอารถไหมเดี๋ยวกูรถไปให้รถป่ะ
โอเค
ได้จัดไป เจอกู ไม่มีฟอร์สเอียไปเอาฟอร์สคนอื่นมาใช้
มันใช้ฟอร์สยังไงนะ
กดคลิกขวาแล้วกดคลิกซ้ายกดคลิกขวาค้างแล้วกดคลิกซ้าย
เอ้ย คน ขอซ้อมก่อนได้ปะ
เจ็ดกุด
เออนี่แหละ คลิกขวาและคลิกซ้ายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่ฟอนต์มันแบบ
เฮ้ยจริง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเจอพวกกูเพียวเจไดไอ้สัตว์
ว้าย เฮ้ย
กูเป็นอย่างนี้ว่ะ
ใช่ของมือเป็นฟอสผัก
กูเป็นแบบเนี้ย
ฟอสสายขาวไง แต่ถ้าเป็นฟอสสายมืดมันจะปล่อยสายฟ้าแทนไอ้เหี้ย มาคนละสายกันนะ
ออก ให้มันเจ็ดเผามา
อยู่ไหนวะกูขึ้นมาแล้วนะ
yes
กูเป็น unlimited power
unlimited power
กูเจอมาแล้วเหรอว้าวอยู่นี่
แต่ว่า
นี่เต็มเลย
ไอชินกูโดนลุมไอ้สัส
กูยิงอยู่
กูโดนอยู่
ฮึบกูลงเลยไม่ให้หรอก
กูตายไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูโดนเพี้ยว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 
กูลงไปแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปที่เพิ่งดูไป สำหรับผมเนี่ยครับ patch นี้นี่ เหมือนผมได้ย้อนวัยกลับไปเล่น Star Wars Battlefront ภาค 2 ใน Play 2 เลยนะครับผมและยิ่งตอนนี้นี่มีพวกไอ้บ้าพวกนี้มาเล่นด้วยเนี่ยทำให้สนุกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมแบบว่า สนุกมากใครสนใจก็ไปโหลดไปเล่นได้นะครับ Fortnite ตอนนี้เป็น patch Star Wars อยู่สนุกมากมีขับยานอย่างที่เห็นในคลิปนะครับผม ส่วนใครที่ชอบคลิปของผมนะครับหรือผ่านมาดูก็ สามารถกดไลค์ให้คลิปผมได้นะครับผมแต่ถ้าชอบคอนเทนต์ของผมก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Adios.